สวัสดีจ้า มีคนเคยขอมาว่าให้ทำชาเลนจ์บนเตียง 24 ชั่วโมง ติดค้างไว้นานมาก วันนี้ได้ทำสักที 24 ชั่วโมงแน่นอน ตอนนี้ใช้ชีวิตอยู่บนเตียงมา เกิน100 ชั่วโมงแหละ <laughs> ลืมทำคลิปวันนี้นึกได้ อาการปวดเริ่มน้อยลง มาชาเลนจ์กินอยู่กินอยู่นอนบนเตียง 24 ชั่วโมงไม่ไปไหนเลย แม้กระทั่งห้องน้ำ จะทำยังไงมาดูกัน ตอนนี้ 8 โมงนะ <coughs> จริงๆแล้วอยู่บนเตียงก่อนหน้านี้มาก่อนหน้านี้แหละ มื้อเช้าเราผ่านไปแล้ว <laughs> โจ๊กปลา แล้วก็ไข่ต้ม แล้วก็มีซอสองุ่นนี่คือมีคนเอามาเยี่ยม เดี๋ยวเราจะมาแปรงฟันกัน บนเตียง ห้องน้ำเราก็ไปไม่ได้ ชาเลนจ์นี้คือ บ้วนน้ำให้เราแปรงฟันใส่จานไว้ ยาหลังอาหาร ถึงเราอยู่บนเตียงกันไหนไม่ได้เราต้องสะอาด เรียบร้อย ตามด้วย ยาหลังอาหารมื้อเช้า น้ำดูหลังกล้อง 3 เม็ด เสบียงของเราก็จะอยู่บริเวณนี้ แปรงยาสีฟันก็เอาไว้ตรงนี้ หยิบง่ายๆ มีนม ผลไม้ โยเกิร์ต <laughs> นอนเมื่อยเราก็ปรับเตียงนั่ง เปิดทีวีดู เมื่อย พอนั่งเมื่อยเราก็นอน เนี่ย อันนี้ ปากแห้งเขา2 วันก่อนนี้อ่ะ นอนไม่ได้เลย อ้าปากร้องทั้งคืน <laughs> ปากแห้งเป็นรอย เราเมื่อยเราก็นอนเอนนอน สบาย แต่ไม่อยากสบายแบบนี้เลยบอกจริงๆ นอนราบ ตอนนี้ 8:10 ก็ กินข้าวกินยาเรียบร้อยก็นอนดูทีวีไปเรื่อยๆ เล่นโทรศัพท์บ้างอะไรบ้าง เดี๋ยวสายหน่อยให้แดดร่มหน่อย ก็จะเปิดหน้าต่างสักนิดนึงชมวิว เมื่อเช้าตื่นเช้าตื่นตั้งแต่ตี 3มาบอกทางไปส่งของ ง่วงแล้วแหละ นอนก่อนนะ เมื่อกี้ตื่นมาตอน 10 โมงบอกงานโทรวิดีโอคอลหาแฟนบอกงานบอกตลาด แล้วก็ได้เช็ดตัวทำอะไรนู่นนั่นนี่ไม่ได้ถ่ายไว้ แล้วก็ คุณหมอมาให้ ยาฆ่าเชื้อทาง นี้ เสร็จก็ออกไปละ <sighs> จะหมดละครึ่งวัน ภารกิจแบบนี้ไม่สนุกเลยเนาะ น่าเบื่อมาก อารมณ์นอนกินก็มาแหละ อารมณ์นอนกินก็มาแหละ สภาพก็จะ ไม่ สวยเท่าไหร่นะคลิปนี้ ตามสภาพเพิ่งเกิดอุบัติเหตุ รถคู่กรณีข้ามเกาะ ฝั่งถนน มาชนรถเรา เดี๋ยวจะใส่คลิปลงไปให้ดูนะ เขาประมาท เราเลยรับเคราะห์จากเขา โอ้โหสิ นมหมดไปอีกกล่องหนึ่ง ถุงที่ห้อยเลือด ให้เลือดออกจากแผล หลายคนถามว่าฉี่ยังไงเหรอ นี่ไง ฉี่บนเตียง พี่พยาบาลเขาเตรียมไว้ให้ เดี๋ยวเราก็เอาเจ้านี่มาขึ้นมาบนนี้ แล้วเราก็จัดการตรงนี้ ทิชชู่กระดาษทิชชู่เปียกพร้อม จัดเลยนะ ไม่ต้องถ่ายนะ โอเคปะ ทิ้งขยะก่อน ถังขยะอยู่ข้างล่าง อุปกรณ์พร้อม ทิชชู่เปียก ทิชชู่ ผ้าอนามัย เป็นเมนเดอร์ไว้แกโคตรทรมาน ต้องใช้ผ้าอนามัยแบบห่วง โอ้ย น่าสงสาร แกเอ้ย เมื่อกี้นี้ ป้ามาส่งข้าวพอดี แต่บ้าตาย เสร็จแล้วเราก็จะกดออดเรียกพี่พยาบาล ให้พี่เขามาช่วยจัดการเจ้าฉี่ของฉัน หนูฉี่เสร็จแล้วค่ะ อ๋อมีพี่มาพอดี ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวนะ หนูยกขาให้ จ้ะ ขอบคุณนะคะ ขอโทษค่ะ มื้อกลางวันผัดไทยหมู กับขนมหวาน เขาเรียกอะไรก็ไม่รู้อะเนี่ย ผ่านไปแล้ว2มื้อ ไม่อร่อยเลย แต่ก็ต้องกิน หิว อยู่คนเดียวไม่มีคนเฝ้า เขาไปทำงานกันหมด ขอโทษนะทุกคนที่ปลาหยางต้องทำให้ทุกคน เป็นภาระให้ทุกคน ทำงานให้ไม่ได้ ช่วยเหลือตัวเองช่วยตัวเองไม่ได้เต็มที่เลย ตอนนี้คลิปก็จะลงน้อยๆหน่อยนะคะ FC จ๋าอย่าเพิ่งเลิกกดติดตามกันนะคะ กดติดตามกันไว้นะ ขอร้อง เดี๋ยวหายจะกลับมาทำคลิปเหมือนเดิม ขอเวลาไปอย่างสักแป๊บนึง ขอรักษาตัวกันนะ ท่องเอาไว้ในสมอง อโหสิกรรม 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 ไม่เครียดแค้น ไม่จองเวรกรรมต่อกันกับคนที่ข้ามถนน ขับรถเสียหลักพุ่งข้ามถนนมาชนเรา ไม่เครียดแค้น อโหสิกรรม อโหสิกรรม หมดเวรหมดกรรมต่อกันสาธุ จบสิ้นกันสักที อย่าเจอกันอีกเลย ชีวิตปลาหยางต้องสู้ต่อไป นั่งกินบนเตียง ใช้ชีวิต1วัน 24 ชั่วโมง ภายในเตียง ทำสำเร็จแน่นอน ภารกิจนี้ FC ขอมานาน จัดให้จ้ะ ที่หลังจะขอแบบนี้นะ ไม่เอา พอแล้วไม่ไหวผัดไทย เค็ม ตามด้วยขนมหวานดีกว่า ขนมหวานยั่วๆจ้ะ ขนมหวานยั่วๆจ้ะ ขนมหวานอร่อยอยู่ มีทับทิมกรอบด้วย รู้สึกยังไม่ค่อยอิ่ม กีวีกันต่อเลยดีกว่า <coughs> อันนี้มีพี่ซื้อมาเยี่ยม ไม่มีมีด ห้องไม่มีมีดใช้ส้อมปอก เคยปอกมาแล้วรอบนึง เดี๋ยวจะสาธิตวิธีปอกให้ดู <laughs> ไม่มีมีดก็สอบ ไม่มีมีดก็ปอกได้ ใช้ส้อมนี่แหละ งัดตรงนี้ขึ้นมา แล้วก็เนี่ย ปอกเป็นปอกเปลือกอย่างนี้เลย เนื้อก็อาจจะหลุดมาเยอะหน่อย แต่ก็ ทำไงได้ มันปอกไม่ได้ แบบนี้เลย เรื่อยๆ หน้าตาน้องก็จะแปลกๆประหลาดนิดนึง <laughs> แต่ลูกนี้มันแลเปลือกหนา ลูกที่เมื่อวานกินที่เพื่อนซื้อมาฝาก มันนิ่มกว่านี้ มันปอกง่าย หลุดเปลือกมันหลุดออกง่าย อันนี้มันแลแข็งอะมันคนละพันมั้ง เนื้อออกเยอะเลยเสียดายใช่ แล้วบอกไม่อิ่ม <laughs> เลยเอิกเลย ได้มาแล้ว นี่ <laughs> สภาพน้อง กินได้อยู่แหละ ก็ช่วยทำให้เราสดชื่นได้ ผลไม้ ไม่ต้องปอกหรอก ไม่ต้องหั่นหรอก แต่แบบนี้แหละกินคนเดียว ของหวานตบท้ายชิ้นสุดท้าย ช่วยดูหน่อยมีอะไรติดฟันไหม <laughs> หน้าสดเวอร์ ค่ะ ขอบคุณค่ะ ยาหลังอาหารมาแล้ว กินยา3มื้อจ้า ว้า มื้อนี้เม็ดเดียว สู้ๆ เรียบร้อยไปอีกหนึ่งมื้อ เราก็ดันออกนอกเตียงไว้ เราจะมีป้าแม่บ้านก็จะเข้ามาเก็บให้ <sighs> ชีวิตที่สบายอยู่บนเตียงแต่ไม่สบายเลย เมื่อกี้คุณหมอเข้ามาเช็ค เขาเรียกว่าอะไรนะ เรนเหรอ เช็คเลือดที่ออกจากทางแผล ก็วันนี้ได้ถอดแล้ว แล้วคุณหมอบอกว่าเดี๋ยววันนี้จะให้หัดเดิน ให้หัดเดินวันนี้ แล้วก็ถามว่าอยากกลับบ้านยัง ยังค่ะ ช่วยเหลือตัวเองยังไม่ได้ ยังไม่อยากกลับ กลับไปก็เหมือนลำบาก ขออยู่อีกสักวันสองวัน เขาบอกว่าไม่เป็นไร มันหัดเดินได้ก็โอเคแล้ว อะไรเงี้ย เดี๋ยววันนี้จะได้ เดี๋ยวพี่พยาบาลจะมาถอดเลือดออกแล้วก็ไปหัดเดิน แต่ว่าไม่รู้ว่าจะถ่ายคลิปตอนหัดเดินได้หรือเปล่านะ แต่เดี๋ยวจะลองให้พี่พยาบาลถ่ายให้ กลัว กิจกรรมการกินของเราก็เริ่มต้นอีกครั้ง <laughs> หิวทั้งวัน มีสองอย่างที่อยู่โรงพยาบาล ไม่อ้วนก็ผอมอะ <laughs> ผอมคือกินไม่ได้ แต่ที่กินได้เนี่ยคือ ผอม ผอม มีสองอย่าง พอหายปวดแล้วก็กินได้หน่อย ของเยี่ยมเพียบ ขนมอยู่ในชั้นมี ทั้งขนมทั้งนม ผลไม้ ไม่อ้วนก็ผอมมีสองอย่าง ทีวีก็ดูแค่การ์ตูนกับหนังแอนตาร์กติก Animal Moment ดูอย่างอื่นแล้วเครียด ปวดหัวเราต้องผ่อนคลาย ทำตัวเองให้มีความสุข แล้วก็ทำการทำคลิปก็ทำให้เรามีความสุข ฝากกดติดตามให้ไปอย่างด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้กันนะ อย่าทิ้งกันนะ please เมื่อกี้พี่พยาบาลมาทำแผลให้ ถอดสายเลือดออกแล้ว ถ่ายเลือดออกแล้ว เดี๋ยวอีกพักนึงจะไปหัดเดินกัน <sighs> เดี๋ยวจะขึ้นรูปแผลให้ดูมุมนี้นะ ได้เปิดม่านชมวิวแล้ว เย่เย่ ค่อยสดชื่นหน่อยไม่งั้นอึดอัดอยู่แต่ในห้อง ได้เห็นแค่นี้ก็ยังดี เพราะว่าเปิดมากเดี๋ยวร้อน ของว่างมาเสิร์ฟแล้ว ดูซิว่าจะได้เป็นอะไรวันนี้ ขนมเปี๊ยะ ใช่ป่ะ อ๋อโมจิ โมจิกับน้ำส้มเหรอ ก่อนว่าน้ำอะไรไม่แน่ใจเหมือนกัน อ๋อ น้ำเก๊กฮวย ขอเพิ่มได้ไหมอ่ะ น้ำเก๊กฮวยอร่อยชื่นใจอ่ะ ชิมโมจิอร่อยไหม โมจิใส่อะไรนะ ไข่เค็ม <laughs> อร่อย แต่ชอบน้ำเก๊กฮวยมากเลย น้ำเก๊กฮวยอร่อย ยังอยู่ที่เดิมนะจ๊ะ <laughs> ตอนนี้ บ่าย 1:45 อีกพักแก่พยาบาลก็คงจะพาไปหัดเดิน ตามด้วยส้มอีกสักลูกละกัน แต่ส้มแบบนี้เปลือกหนามากอะ่ะ มันมาในกระเช้าอะแต่เปลือกหนา มันเป็นส้มอะไรไม่รู้อะ กินไม่ได้อะ แกะไงวะ เดี๋ยวหาช้อนแงะก่อน ได้ละได้ละ ใช้เล็บจิกไปเรื่อยๆ ช้อนอยู่โต๊ะนู่น เมื่อเช้านี้หยิบของเราทำตกพี่พยาบาล เอาไว้โต๊ะนู่น ไม่มีอะไรเกินความสามารถในการกินของเรา เปลือกมันหนามาก โอ้ยแบบนี้แล้วกัน มันแหวกฉีกยากมาก มิติใหม่แห่งการกินส้ม หวานมาก สำลักส้ม อร่อย เมื่อตอน3 โมงไปกายภาพหัดเดินข้างล่างมา กลับมาถึงคุณแฟนก็มาหาพอดี รักนะ นี่แล้วก็ตัวแทนประกันก็มาหา ตามด้วยมื้อกลางวันจ้ะ โอ้ยไม่ใช่มื้อกลางวันมื้อเย็นแล้ว ตามด้วยมื้อเย็น วันนี้กินข้าวบนเตียง3 มื้อแล้วนะ6 โมงละ ท้องฟ้าเริ่มมืด บรรยากาศข้างนอก วิวแสงไฟยามเย็น ปาหยางก็ยังคงใช้ชีวิตบนเตียงเพิ่มเติมวันนี้ได้ไม้มา เพื่อนได้เพื่อนมา2 อัน ไปหัดเดินด้วยกันมา ยังไม่ค่อยคล่องเดี๋ยวพรุ่งนี้ ลงไปหัดเดินอีกวันนึง สู้ วิวตอนกลางคืนก็สวยเหมือนกันนะเนี่ย เย่ ได้สระผมในรอบ1 อาทิตย์ สบายหัวขึ้นเยอะเลย ไม่ได้ถ่ายตอนสระโป๊แฟนอาบให้ แม่แฟนสระให้ สบายใจ ผึ่งให้ผมแห้งก่อน 3 ทุ่มแล้วหมดเวลาชิลปิดไฟนอนจ้า ฝันดีนะจ๊ะทุกคน มื้อเช้าวันต่อไป เช้าแล้ว สวัสดีทุกคน อรุณสวัสดิ์จ้า 8 โมงเช้า อีก 10 นาที 8 โมงก็จะครบ 24 ชั่วโมงของเราในการใช้ชีวิตบนเตียง เมนูมื้อเช้าวันนี้ เมื่อคืนได้สระผมก็จะนอนสบายนิดนึง กินมื้อเช้ากัน ข้าวต้มกับไข่ต้ม ข้าวต้มหมู 8 โมงพอดี ภารกิจเราสำเร็จ ข้าวต้มกินไม่หมดหรอก ไม่อร่อยจืดมาก ได้กล้วยหอมของเมื่อวานมา ยาหลังอาหาร <sighs> ทำภารกิจสำเร็จแล้วนะทุกคน อยู่บนเตียง ใช้ชีวิตอยู่บนเตียง 24 ชั่วโมง ฝากกดติดตามด้วยนะ เป็นกำลังใจให้กันนะจ๊ะ บ๊ายบายจ้า